วันนี้มันแน่นอนนะครับสำหรับการแข่งขันรถมอเตอร์ไซค์ทางตรงสองล้อครับ
สองเก้าสอง
ก่อนอื่นเรามาดูนะฮะแต่ละทีมแต่ละทีมครับเขาเตรียมความพร้อมกันอย่างไรครับ
พร้อมกับ
นี่เลยครับ
ชี้แจง
ว้าว วัยรุ่นเนืองเขตใช่ไหมเออวัยรุ่นเนืองเขตครับรุ่นอะไรบ้างพี่
ห้าสามอย่างเดียวพี่
ห้าสาม
วันนี้ open ไม่มีพี่
ไปครับคุณผู้ชมนะฮะสำหรับ มอเตอร์ไซค์ ทีมต่อไปครับคุณผู้ชมครับ กล้องไหนครับนี่ครับบักตุ๊กครับมาสุดยอดครับ เดี๋ยวเจอกันในสนามครับ
ก็ขอให้การจัดการแข่งขันในครั้งนี้นะครับเป็นไปตามวัตถุประสงค์นะครับ ผู้ขับขี่ก็ควรใช้ความระมัดระวังให้ ดียิ่งขึ้นนะครับเพื่อป้องกันตัวเองนะครับในการจะประสบอุบัติเหตุนะครับ
เราจะ เราจะเริ่มกันเลยหรือว่าจะรอเพราะ
ไอ้นี่ไง djkai ไลฟ์สดนะครับ
ตลอดงานนะครับ
ตามนะครับ
ตลอดงานนะครับ นะท่านจะมา
ไปครับออกไปแล้วครับ
พักที่นี่เลยนะครับ ท่านใดที่
ไปครับ
จะมาซื้อน้ำมันนะครับสำหรับ ผู้ที่จะสมัครนะครับก็มี ชื่อละสี่ร้อยเนาะ เดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้ก็อีกวันหนึ่ง นะครับที่ ผมนี่ ครับลาดเดิมนะครับเชิญสมัครได้
หนึ่งสายเบิร์นสวัสดีฮะหนึ่งสายเบิร์นสวัสดีด้วยนะครับ นี่ครับคุณผู้ชมครับมาดูนะฮะสำหรับการแข่งขันวันนี้ครับ วันนี้เป็นทางตรงนะครับ
เมตร ห้าสามทับศูนย์ลาดเดิม
ใครเอาใครเอาบ้างใครเอาบ้าง
อย่าไปนอนอยู่ข้างทางไม่ได้นะครับ ครับทุกท่านที่มานะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ครับ
ถ้าลำบากให้พระบาทสักทีก็
ชาวนาบายช่างจิ๊บนะครับอยู่น้ำเงินครับ
น้ำเงินมาแล้วครับนี่ครับ
พระรังช่างอันแปดเลนไปโก
สวัสดีครับสวัสดีครับ
โก ซิ่งอยู่สีแดงครับ
ฝากกดแชร์ให้ด้วยนะ
มีมีสื่อด้วยให้สื่อถอยออกด้วย
มาดูคู่ที่เก้าครับ
อ่าเดี๋ยวจะมีกรรมการอยู่คนเดียวครับ
ของเล่นชาวนาเอ่อของเล่นลูกชาวนาช่างเจี๊ยบครับเจอกับนะฮะช่างอันครับ มาดูคู่อ้าวยังไงยังไงยังไง ยังไง ยังไง ยัง ฟาวหรือเปล่า รอดูครับ
ยังไงครับคู่นี้
สนามแปดสิบเมตรครับ
แดงเข้าครับ
แดงเข้าไปครับ
แดงเข้าไปแดงเข้าครับ
แดงเข้าครับมาคันเดียวครับ
ออกไม่ทัน
ช่างอันแปดเลนเข้าไปครับ
ฝากติดตามนะครับเพื่อนๆครับตามเฟซบุ๊กแฟนเพจ djkai ไลฟ์สดนะครับกิจกรรมดีๆเกี่ยวกับรถหรือว่าเกี่ยวกับหลายๆอย่างนะครับกีฬาหลายๆอย่างนะครับที่หาดูได้ยากกิจกรรมแบบชาวบ้านกีฬาพื้นบ้านที่ไหนไม่มีแต่ djkai ไลฟ์สดมีแน่นอนฝากกดติดตามด้วยนะฮะ djkai ไลฟ์สดครับมันแน่นอนมีทุกอย่างครับ